นี่คือเริ่มถ่ายตอนไหนอะพี่เกียร์
ต้นน่าจะ
อย่าเหยียบกันนะคะ
สิ้นเดือน น่าจะเริ่มจะทำหลอกถ่ายเพิ่มนิดนึง
พี่ตีฝั่งนะฝั่งนั้นน่ะ
แต่เป็นฉากรถความ
โอเคพี่ตีเริ่ม
ที่เหลือก็จะ
ยังไม่
แต่แต่อาจจะมีหลอกอาจจะมีหลอกแต่ตรงนี้ไม่ต้องพูด คนจะไม่ออก อ๋อ อาจจะมีหลอกบางอย่างห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยยาก
เราโมได้ประมาณโมได้คิวเดิม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเริ่มเอาเลย
เริ่ม
พี่ติเริ่มเริ่มนะคะ
ค่ะพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะ
ครับภาพยนตร์ของแขกนะครับก็ ทางมนวิจิตรและทางผมนายเกรียงไกร มณวิจิตรซึ่งเป็นผู้กำกับได้รับเกียรติจาก M สามสิบเก้า ในการมาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อย่างเรื่องราวของของแขกล่ะคะเกี่ยวกับไสยศาสตร์ยังไงเรื่องราวเป็นยังไงคะ
เรื่องราว ของไสยศาสตร์ของแขกเนี่ยเราเราพูดถึงไสยศาสตร์ก่อนเนาะไสยศาสตร์มันมีหลายหลายประเภทใช่ไหมแต่ไสยศาสตร์ของแขกเนี่ยมันเป็นไสยศาสตร์ที่เป็นต้นกำเนิดของไสยศาสตร์
เปิดบอกไปแล้วเขาเพิ่ม
ได้ได้ไหมครับโอเค
โอเคค่ะ
ไสยศาสตร์ของแขกมันเป็นต้นกำเนิดของไสยศาสตร์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ มันเลยเป็นจุดที่น่าสนใจ แล้วก็ถ้าพูดถึงตะกี้อย่างอย่างที่ฟังอิหม่ามพูดเมื่อกี้ก็คือว่าจะพูดถึงไสยศาสตร์เป็นจุดกำเนิดมาจากบาบิบาบิโลนใช่ไหมฮะในยุคสมัย สี่พัน ปีที่แล้ว แล้วก็มันก็แตกแขนงไปเป็นไสยศาสตร์ปัจจุบันจนถึงปัจจุบันที่มีอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งถ้าถามว่าของแขก น่ากลัวไหมในทัศนะของคนทั่วไปก็มองว่ามันน่ากลัว เพราะมันมันมันเป็นจุดกำเนิดของไสยศาสตร์ทั้งมวลบนโลกใบนี้ครับประมาณ
ค่ะ
จริงๆเราทำการ research ยังไงบ้างครับผม
อ่าผมค่อนข้างจะ ค่อนข้าง research ค่อนข้างเยอะครับทั้งทั้งตัว ที่คนที่ทำของเองจริงด้วยเนี่ยเราก็ไป ไปค้นคว้าจริงๆด้วยว่าเขาเขายังไงยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ศึกษาทั้งใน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 หลาย ๆ คนไม่ใช่แค่คนคนเดียว โต๊ะบม คนทำไสยศาสตร์อะไรเราก็หาข้อมูลมาสักพักนะครับ เรื่องนี้ผมเขียนมาสักพักใหญ่ๆนะครับในการหาข้อมูลอะไรพวกนี้
วันนี้ก็มีการนำพระคัมภีร์อะค่ะมาอ่านด้วย อันนี้เป็นการเปิดทางหรือยังไงคะ
อันนี้มันเป็นการขอดุอาเพื่อเพื่อความบารักัตหมายถึงว่าเพื่อความปลอดภัยในการทำงานทั้งหมดนะครับให้ให้ราบรื่นครับประมาณนี้
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องแรงมากๆแน่ๆ
ก็ก็ก็เป็นอะไรที่ผมขนลุกครับ ค่อนข้างทีเดียว
นี่คือสามจังหวัดก็ขึ้นชื่อในเรื่องของมนต์ดำไสยศาสตร์ชวาแบบนี้ด้วย
ใช่ครับถ้าถ้าถ้าในพื้นที่ในพื้นที่จะรู้ว่าคำว่าโต๊ะแน่ๆเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ากลัว ซึ่งซึ่งในนางไสยศาสตร์พูดถึงของแขกก็พูดถึงโต๊ะแน่ๆด้วย
เห็นว่า location หลักก็คือสามจังหวัดเลย
ใช่ใช่ครับสามจังหวัดเลยครับ ก็ก็แต่แต่ที่จริงที่จริงของแขกที่จริงของแขกมันก็กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่เฉพาะสามจังหวัดแต่แต่ที่เราเล่าเนี่ยคือการที่ครอบครัวลงไปใต้ที่สามจังหวัดแล้วไปไปเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวตรงนี้
ค่ะแบบนี้
แล้วอย่างอย่างนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ
คือถ้าเป็นหนังผีไทยยังเข้าใจได้นี่เป็นผีแขกเรามีความเตรียมพร้อมหรือว่าต้องเตรียมของขลังยังไงเพราะว่า ยังไงบ้างอะโมก่อน
ทางนี้ก็ research ข้อมูลเหมือนกันค่ะว่าพอได้ยินคำว่าของแขกปุ๊บโมก็ search เลยว่าเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วไสยศาสตร์ทางเนี้ยค่ะโมก็มีเพื่อนหลายๆคนที่เป็นมุสลิมอะเนาะแล้วเราก็ได้สอบถามแล้วก็มีแบบเออพิธีทำยังไงบ้านไหนโดนของเขาทำยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะก็แรงอยู่นะ
กลัวไหมเพราะชื่อมันค่อนข้างขึ้นชื่ออย่างเงี้ยค่ะโมเรากลัวไหมจริงๆพอแบบต้องมานั่งรับเล่นเรื่องนี้แล้วต้องเหมือนเข้าไปสัมผัสจริงๆอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วมีการคุยกันมาค่อนข้างนานกับพี่เกียงเขาเหมือนกันค่ะพี่เขาเป็นคนคุยกับโมเองเลยโมก็แบบตอนแรกเอาจริงๆหนูก็ไม่กล้ารับเพราะว่าเราเรารู้สึกว่า
อ่ะเข้าใจ
ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราเนอะมันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง
อ่า ถ้าถ้าเป็นของเออถ้าเป็นของพุทธยังอัญเชิญพระพุทธรูปได้
อะไร อะไรแบบนี้แต่อันนี้เราเราไม่รู้อะไรเลยทีนี้ก็ด้วยด้วยความที่พี่เกียงก็บอกว่าน้องโมอันเนี้ยคือเราร่วมกับ
แต่ถ้าเป็นอิสลามอัญเชิญอะไร
M39 นะแล้วก็อันนี้คือแบบเป็นโปรเจกต์ใหญ่จริงๆแล้วแบบว่าของโมนี่เป็นบทแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะ character อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสักครั้งหนึ่งของแขก
พื้นฐานเรากลัวผีไหม
สักครั้งหนึ่งพื้นฐานเหรอคะไม่ไม่ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
ไม่ค่อยหรือไม่เคยเจอ
เคยเจอแต่แต่ไม่ค่อยค่ะเราไม่เคยเจอแบบไปทางแขกเราเจอแต่ของไทย
เจอของไทยอะไรอย่างทับทิมล่ะทับทิมจะต้องมีของขลังมาแจกเพื่อนๆไหมด้วยความที่เรานับถือศาสนาเลย
ค่ะ อ๋อ ก็จริงเคยได้คุยกับพี่เกียงไปก่อนหน้านี้นะคะ พี่เกียงก็บอกว่านี้ก็คือแบบเตรียมการป้องกันทุกอย่างไว้อย่างดีค่ะ
อาทิเช่น
อาอาทิเช่นอย่างเช่นเอ่อบทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราแบบมีการป้องกันหรือว่าเป็นสิ่งที่คอยเอ่อปัดป้องสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีอยู่แล้ว
spoil ได้ไหมคะเนี่ย
เออมันเออมันเป็นอะไร
ก็ มัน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 เป็นวิธีการจริงๆในการป้องกันปกป้องมันมีอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นคำเหมือนก็เวลาเขามีคำอ่านใช่ไหมของเราก็มีคำอ่านซึ่งเป็นคำอ่านที่ใช้ได้จริง
ค่ะ
ในในการปกป้องจริงๆครับ
ก็คือเหมือนเป็นคาถาปกป้อง
ซึ่งผมเองก็ก็ท่องก็ท่องเป็น
คาถาปกป้องผีอย่างเงี้ยเหรอ
โดยพื้นฐานผมท่องเป็น
จริงๆแล้วผู้กำกับคือเล่นของด้วยถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับเล่น <laughs> ไม่ใช่ละ
อ่านั่นแหละครับ
พี่จ๊อบอย่างอืมอย่างบรรยากาศในการถ่ายทำตอนที่ถ่ายทำมาอะไรเงี้ยมันมีเจอหรืออะไรมีอะไรเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้างไหมคะที่ทำให้แบบว่าทั้งกองพากันขนลุกหรืออะไรใด
<laughs> ไม่ ครับ
อ่าก็ตอนที่ลงไปใต้เนี่ยน่าน่าจะเจอแหละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องลุ้นดูครับ
ครับ
เพราะว่านะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะเราน่าจะเจออะไรที่มันลี้ลับแหละครับเพราะ
ๆอืม
ครับ
ว่าผมว่ามันก็น่าจะแรงอยู่ฮะครับผม
อืม
เตรียมตัวเตรียมใจ
เออเพราะเราก็ผ่านเรื่องมนต์ขลังพิธีไทยมาแล้ว
ใช่ครับก็ถือว่าเราได้ลองอะไรใหม่ๆเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นไสยไสยศาสตร์แบบไทยใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นไสยศาสตร์แบบของแขก
ใช่
ก็โอ้โหเลยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจตรงนี้แหละฮะเพราะว่าเราไม่เคยเล่นอะไรที่ที่เป็นแบบนี้ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะทำให้คนดูเนี่ยแบบตกใจแล้วก็แบบน่าจะลุ้นอ่ะน่าจะลุ้นมากๆครับ
อย่างผู้กำกับสร้างความสบายใจให้นักแสดงยังไงบ้างว่า
ค่ะก็
คือ
ของไม่เข้าตัวแน่นอน
โอเคคือคือเราต้องบอกก่อนว่าในในในการที่เราลงมาเล่นตรงนี้เราต้องเราต้องมั่นใจก่อนแล้วว่าเราเราทำให้ทุกคนปลอดภัย คือคือคือเราเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยจับมาเล่นเลยแล้วแบบ เฮ้ยเสี่ยงไปด้วยกันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่อันตรายนะของแบบนี้มันมีอยู่จริง
อืม
ทีนี้พอมันมีอยู่จริงเราก็ต้องเตรียมพร้อมและรับมือมันให้ได้ด้วย คือผมผมผมไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราทำไปโดยที่ว่าเราไม่รู้เราศึกษาแล้วเราสอบถามผู้รู้แล้วคนที่ป้องกันจริงๆมามาช่วยเราด้วยตรงส่วนนี้ประมาณนี้ครับ
อืมโล่งใจครับ
ครับครับ
ใช่เพราะจริงๆเนี่ยเป็นคำคำถามที่พี่ถามโมเป็นคนถามทางพี่เกียงเองว่า เอ่อคนที่เกี่ยวข้องกับของในภาพยนตร์เรื่องนี้คือดิฉัน
อืม
ใช่
หนูหนูควรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนทำใส่ชาวบ้านเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยแบบ
เราเป็นตัวเดินเรื่อง
จริงๆแล้วแอบร้ายนะเนี่ย
ก็เลยถาม
เออ
อืม
ฮะ
ก็
ทำทำของใส่คนอื่นหมดเลยเหรอ
เล่นเรื่องนี้ก็ยังคงยังเป็นตัวร้ายค่ะ
อืม
ไม่ใช่นางเอก
ก็คือโมโกจะจะกลับมาที่กรุงเทพด้วย
เราก็ต้อง
เรามีความกังวลสูงนะดูสีหน้าเรา
คือจริงๆโมจะบอกว่า หนังประเภทนี้หนังแบบนี้ของแขกโมว่าเป็นเรื่องแรกที่ทุกคนโมเชื่อว่าทุกคนก็ยังไม่เคยไม่เคยดูขนาดโมโมได้ยินชื่อโมยังแบบ
อืม
เออตั้งแต่เราดูหนังดูภาพยนตร์มาเนาะก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้จริงๆและ
อืม
แล้วคนข้างนอกยังไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ว่าของแขกเป็นยังไงแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อของเรื่องศาสนาศาสนาอะไรเงี้ยค่ะอย่างคนที่เป็นต่างศาสนาหรือว่าศาสนาอื่นๆทั่วไปสามารถเข้าใจหรือเข้าถึงได้ยังไงบ้าง
จะเข้าใจ
อ๋ออ่าในเนื้อเรื่องมันมันเล่าสากลครับ
อืม
ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ง่ายแค่วิธีการของการขับไล่หรือการปัดเป่ามันก็จะมีคำอ่านที่เป็นในเชิงของของของทางทางวิธีการนะฮะตรงนั้นอาจจะอาจจะมีคำแปลมีอะไรที่เข้าใจได้
นี่คนคนนี้ครับคนนี้เล่นเลยฮะ พี่แทน
ครับพี่แทนเลยครับ พี่แทนแก
ครับจริงๆของแขกก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับเพราะจริงๆแล้วการเปิดงานของเราการ
อืม
เหมือนกับการบวงสรวงนั่นแหละถ้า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 มองในมุมของชาวพุทธนะครับ
อืม
เอ่อเราก็เปิดด้วยกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งก็เป็นยอดของของ ที่พูดกันถึงในเรื่องราวอยู่แล้วยอดของของแขกจุดกำเนิดก็มาจาก จากเอ่อ จากเราอยู่แล้วนะฮะจากจากอิสลาม
จากจาก
เอ่อแล้วมันก็แตกกระจายไปก็ถึงบอกว่าเขาชอบชอบมีคำพูดว่าของแขกอะแรงใช่ไหมฮะจริงๆแล้ว แรงตรงนี้มันคือการที่เอาทุกศาสตร์อยู่หมายถึงว่า ของแขกมันเป็นยอดของความรู้ของตรงนี้นะครับมันก็แตกแขนงออกไปไม่ว่าจะเป็นของเขมรของใต้ของอีสาน ทุกภูมิภาคแม้กระทั่งใน ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ภูมิภาคเราเขาก็มีนะครับซึ่งมันกระจายไปอยู่ทั่วโลกแหละแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับเราเปิดด้วยกับอัลกุรอานเราเปิดด้วยกับสิ่งที่เป็นสิริมงคลสิ่งที่เป็นยอดสุดของของความดีงามมันจะปกปักปกปักรักษาพวกเราทุกๆคนนั่นแหละครับให้งานมันราบรื่นไปได้เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัวและมันเป็นการแสดงแล้วเป็นการอธิบายให้ผู้คนได้เข้าใจมากขึ้นกับ ความเป็นอยู่ วัฒนธรรมความเชื่อขอเพียงอย่างเดียวเลยอย่าไป ลบหลู่ศรัทธาเหล่านั้นเท่านั้นเองนะครับมันก็ทำให้เราดำเนินการทุกอย่างไปได้ราบรื่นผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
อันนี้จะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไง
ก็ อ่าทางอันนี้ขึ้นอยู่กับตารางการจัดฉายด้วยครับแต่แต่เราก็จะเสร็จภายในภายในประมาณ
ที่เราวางไว้ เป็นแผนแผนการถ่าย
ประมาณไม่กี่เดือนนี้ครับก็จะเสร็จแล้วในการถ่ายทำ
ประมาณอาจจะเป็นปีนี้
ปีนี้น่าจะได้ถ่าย
ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวให้ทับทิมฝากครับทับทิมครับ
อาทับทิม
ค่ะ
พูดโลก
ค่ะตัวแทนเลยลูก
ค่ะก็เอ่อฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องของแขกนะคะก็ด้วยเนื้อหาทับทิมเชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่ยังไม่เคยมีใครหยิบยกนำมานำเสนอแล้วก็นำมาเผยแพร่มาก่อนก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามกันจะได้เข้าใจแล้วก็ ทราบถึงแบบโอเคความเชื่อของ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งและเล่าถึงวิธีการป้องกันต่างๆเราจะได้มีมีความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การนำเสนอเนี่ยทิมถ้าทิมมองว่า มันสนุกนะแล้วมันก็น่าดูมากๆอ่ะอยากจะให้ทุกคนได้ติดตามจริงๆเพราะว่าด้วยตัวทิมเองอะค่ะพอได้อ่านบทได้ทราบเรื่องราวว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์ความเชื่อของ ฝั่งนี้นะรับทันทีเลยนี่คืออีกหนึ่งหนึ่งเหตุผลที่แบบว่ารีบรีบตอบรับเลยค่ะว่าแบบจะเล่นเรื่องนี้นะคะก็ฝากทุกคนด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ